อึ๊บอ่ามาเอาขึ้นนี่เลยก็ได้
มันต้องได้เอาสองเที่ยวแล้วเนาะ
โดย อึ๊บ อ่า ตอนนี้ก็ได้เนาะดีแล้ว
แต่ก่อนผมว่ายกกับบ่ ยกผู้ใดยกผู้ใดยกบ่
เออไปซะเนาะ อ่า
เจ้าอยู่ได้บ่เจ้าก็ให้
อ่ะ มาขอโยกก็ได้จะเอาตัวนั้นก็ได้เนี่ยเด้อ
ไปบ่
ได้อยู่
เดี๋ยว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 
โอ้
ไหลลงแน่เลยบ่ได้บ่ได้
บ่ได้แล้วมามาสิยกช่วยนะ
ฮะเอาจ้ะโอ้
แม่น้ำหัวบ่ได้ทางนี้น่ะเจ้าไปเอาทางนี้หัวทางนี้
บ่บ่เป็นบ่เป็นหยังอันนั้นน้ำหูแล้วก็ระบายน้ำออกไหน
เนาะ เออ
อย่าว่าน้ำเย็นวะ
ท่านบ่ฮู้
สิหอดเพิ่นอยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปไปไป ย่านอะไรบ่ฮอดเพิ่นเท่านั้นแล้วพี่น้องเอ้ย อืม ทางเทิงกันเนาะ ครับ
ช่วยทั้งน้ำลงช่วยทั้งน้ำลงพุ่น
โอเค โดยอาโต
เอาที่เป็นน้ำไหลออกไป
อืม เอาพี่น้องเอ้ย นี่เนาะพอได้มีน้ำเย็นๆให้เพิ่นกินแน่พี่น้องเอ้ย เอาสบายดีทางในบ้านเด้อเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้าเอาสบายดีสบายดี
เพิ่นกำลังคุมงานอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
อ่า
มาคุมงานเพื่ออยากได้
พอดีลูกมื้อนี้ โดยพอดีลูกมื้อนี้เอาน้ำมาประกอบส่วนให้ชาวบ้านเพิ่นกินน้ำแน่เด้อแล้วก็ดีโดเนาะพี่น้องเอ้ย
เจ้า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 เออกาสิ
โดย
มอบทั้งวิชาการเป็นเนียงกาสิ อันนั้นเนี่ยเนาะ
โดยโดยโดย
เออเพื่อว่าเฮ็ด เบิดพ่อแม่ประชาชนเท่านี้แหละ
โดย
เออพร้อมเพรียงกันเพื่อความอยากได้เออความ
อืม อ่าทีมงานเฮา
อันนี้แหละพวกเรามีความพัฒนาเนาะ
โดย
เออ ไปกัน ช่วยกันซึ่งกันและกันบ่ได้ช่วยทั้งด้านเนื้อแห้งก็ช่วยทั้งด้านจิตใจ
แม่นซอยกันผู้เล็กผู้น้อย โดย
เออ
<laughs> อันนี้ก็เฮาเฮ็ดไปนี่ตามงบประมาณเนาะ
เออ เออตามงบประมาณทำได้
เอางบงบประมาณเบิดใช้จุดยุดอยู่หันเนาะ
เอองบประมาณเฮาเบิดที่ใส่จุดอยู่หั่น
โดยแต่ละปีก็ได้เล็กน้อย
ทำงบประมาณเฮาเบิดก็จนฮอดเท่าฝนตกพุ่นแหละจังยา
<laughs> โดย
ฮอดยามฝน
อ่า
เนาะ
อ้าวบาดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้โห กองดีไซน์เจินเทินสูงบักใหญ่เลยป่านนี้พี่น้อง ป้องปลาย ชาวบ้านโคกใหญ่เฮาร่วมแรงร่วมใจ เพื่อเทคอนกรีต ทางเข้าบ้านเข้าเมืองพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าผู้ทางในบ้านเฮาก็สี่อ่าสี่หลังอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็กำลังดำเนินการเนาะมือแรกแหกมาน อ่าประชาชนเนาะชาวบ้านโคกใหญ่เฮารวมแรงรวมใจเทคอนกรีตทางเขาวัดพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้พี่ทางป่าใหญ่เฮาก็สบายดีป่าใหญ่
<laughs> สบายดี้จ้ะ
โอ ย
มาเป็นลูกมือเพิ่น
เอาเป็นลูกมือบ่ เออมือแรกบ่มือนี่เนาะ
โดยเมื่อแรกคนว่ากำลังเริ่มจักสิไปฮอดทางใดเนาะ
อืมเพิ่นเริ่มแต่หน้าวัดออกไปเนาะ
ก็รอเบิ่งกันไปอีก โดยจักสิไปฮอดไส
ได้สำได้เอาสนั่นเนาะ
โดย
เออเอาตามงบประมาณเนาะ
ตามงบประมาณ
โอ
เพิ่นว่าจัก้สิฮอดไสแหละก็ฟังไปเนาะไปเบิ่งนำกัน
โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยบ่วุ่นกันเลยมามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะมาเห็นว้าวตื่นตาตื่นใจเนาะมาอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะอ่าเพราะว่าชาวบ้านโคกใหญ่เฮากำลังร่วมแรงร่วมใจกันเนาะ อ่าอ่าแบ่งหน่วยจุมาเฮ็ด เทคอนกรีตจากวัด
อ่ามื้อนี้ก็มาอยู่สองสองหน่วย
สองหน่วยบ่
โดยเช้าหกกับเช้าเจ็ด
ห่วยมันก็ถือจุข่อยได้เนาะ
แต่แม่บอก
แหจุ
เอ้า <laughs> มาจากบ้านจับก็ไง
<laughs> เด้อเด้อพี่น้องเอ้ยก็เลยวันนี้เนาะพาแม่น้องนิวมา
โดย
อ่าว่าสิเห็นเพิ่นโอ้ยคืออะไรไข่ย่อยพี่น้องเอ้ยเนาะว่าสิ
แดดซ้ำเนาะ
แม่น
แดดมื้อนี้นะ
ว่าสิหาน้ำหาในไม่น้ำเย็นๆไม่เพิ่นกินก่อนว่าซั่นเนาะ
ฮ้อนแห้งเลย
อยู่ทางแม่น้องนิวเพิ่นกำลังเบิ่งน้ำในมาให้เพิ่นกินอยู่เนาะถ้าได้มีน้ำเลยเนาะแม่นบ่
ยังเพิ่นการ
โอ้
ทางอันในบ้านเพิ่นก็เว้าอยู่
โดย
ว่าว่าคันว่าไผมีใจศรัทธาว่าซั่น
โดย
มีน้ำมาให้เพิ่นได้คิดว่าเอ่อหมู่คู่เพิ่นมานี่แหละเนาะ
อืม โดยโดย
ก็เพิ่นก็อยากให้กินน้ำกินในนำแล้วก็เพิ่นก็ได้ยินเพิ่นเว้าอยู่เมื่อกี้
อืม แม่นแม่นแม่นพี่น้องเอ้ย
ก็ยังบ่มีผู้มาดอก
โดยโดยยังมีไผเห็นมาเนาะ อ่าพอดีวุ่นมาผ่านมาทางนี้พอดีพี่น้องเห็นทางในบ้านเพิ่น ชาวบ้านเพิ่นหลายอีหลีเนาะ มารวมแรงรวมใจกันพี่น้องเอ้ยได้สำเร็จเอาสำนั้นเพิ่นว่าเนาะ
ได้ส่ำใดเอาส่ำนั้น
อืมโดยโดยโดย
ก็คือสิเอ่อนั่นเนาะคือว่าแต่เครื่องกรองมันก็แพงคุมื้อนี้ก็จักคือว่าไปซี่เด้กองทรายนี่ก็ได้กองหนึงแห่กองหนึง
แม่น โดยโดย อืม โอ้ยพี่น้องเอ้ย
จักสิไปฮอดไสก็ได้ส่ำใดเอาส่ำนั้นคือว่าแหละ
อืมโดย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 
ตามสภาพการบ้านเฮา
แต่เพิ่นเพิ่นได้เพิ่นได้เก็บแต่หลังคาเรือนบ่แบบว่าอันนี้เนาะ
ก็แต่ว่าตอนนี้เพิ่นทันได้เก็บได้เพิ่นว่าได้เงินอ่าได้เงินเพิ่นว่าว่าได้เงินวัดว่าซั่นเงินอ่าบุญกองข้าว
อืม ได้เงินวัดเนาะ อ๋อได้เงิน
กับเพิ่นเก็บแต่ก่อนพู้นเด้แต่ก่อนเพิ่นก็ยังว่าซั่นนะก็เลย
โดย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  อ๋อ
แต่ว่าที่สิเฮ็ดสิสร้างไปนี่ก็ยังบ่ทันเก็บ
โดยโดยโดย
ก็เพิ่นสิมีโครงการมาเก็บอยู่แหละอ่าจักสิเทื่อละเท่าใด
อืมโดยโดยเดี๋ยวบ่บุญ
คันมันบ่ได้ก็คือสิได้เก็บแหละเนาะ
เนาะโดยโดยเดี๋ยวบุญสิไปถามทางในบ้านเพิ่นเทื่อหนึงก็ได้เนาะ
โดยไปถามเบิ่งเพิ่นอีกบางทีเพิ่นสิมีคำตอบจั่งใด
โดยแต่ตอนนี้บุญสิ หาน้ำหาในมาไปกินก่อนเนาะเออขอบใจปลายลายเด้อ
โดย โดยสบายดีเด้
โดยจักหน่อยสิมาอยู่ซอย
อ <laughs>
<laughs> โดยโดยเนาะทางป่าใหญ่ป่าครีมเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเอาก่อนอื่นบุญก็ พี่น้องเอ้ยเนาะสิไปหาน้ำหาในเพิ่นกินก่อนบัดนี้พี่น้องตอนนี้ก็แดดสวยๆแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าโธ่เอาพี่น้องเอ้ย กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนกันเบิดสุขูสู่คนพี่น้องเอ้ยพบพอพบเจอกับบ่าวบุญสาละวัน มื้อนี้ก็ย่ามมาดอกไปเวียกทางใดดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิได้มาเบิ่งทาง อ่าในบ้านเพิ่นพาชาวบ้านเฮ็ด อ่าเทคอนกรีตเทปูน เส้นทางเข้าวัดพี่น้องเอ้ยพอดีเพิ่นว่าได้เงินเอ่ออ่าทางวัดทางว่าเพิ่นเนาะ โดยโดย โอเคซะเนาะบุญสิไปอยู่น้ำให้เพิ่นกินก่อนซะพี่น้องเอ้ยเนาะไป <laughs> โอเคเนาะทางแมวนิ้วจะได้เรียบร้อยแล้วบ่ทางนี้
โดย
อ๋อโดยโดย
เรียบร้อยแล้ว ยังแต่คิดค่าเสียหายเพิ่นนะพ่อ
บ่ยังบ่
โดย
ผมยังดอกกันเองเส้นไว้ก็ได้เนาะ <laughs> โดย
โดยสบายดีเด้
สวัสดีแมงนิ้วเนาะ
อเนาะโดย
อ่าพอดีบ่บุญไปเมื่อกี้ป้าโตเพิ่น
เพิ่นอยากกินน้ำบ่
หวยเว้าเนาะคืออะไรไข่ย่อยพี่น้องเลยเนาะหน้าดำคำเครียดอยู่
อากาศร้อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
ของบรรยากาศเนาะ
อากาศร้อนเหมาะอยู่
อืม
อ่ามาสาแม่สิจับให้ยอนี่ขึ้นให้เพิ่น
โดย ตอนแรกทั้งหมดทั้งมวลบัดคิดค่าเสียหายเพิ่นก่อนพี่น้องเลยพอสิอยู่ไปกันเนาะถ้าคิดค่าเสียหายแล้วอยู่ไปมัน อ่าเพิ่นบ่ให้เอาไปได้เนาะ
อ่าน้ำ แปดแพ็คแล้วก็น้ำน้ำแข็งสี่
น้ำแปด
สี่ถุง
โดยแข็งสี่
อืม
ตกเช้าเป็ดเทศก็
ถุง
แสนเก้าบวกเก้าเป็นแสนสี่
แสนสี่เนาะ
แสนสี่สิบพัน
แสนสี่เป็นอ่าแสนห้า
แสนสี่สิบ เบิดตัวนี้เนาะน้ำเนาะเออ
น้ำเพิ่นก็เบิดเท่านี้เลยพี่น้องเลยเนาะ
เลย ดิโดแม่ใส่เอาใส่เบิดได้บ่
ยังสองแพ็คเต็ม
มีโรคไล่หรือเปล่า
อืม
บอดิโดอันอีกห้านหนึ่งต่างหาก
ยังอีกบ่ดิโดเจ้ายังอีกบ่
มีอยู่แต่
เออเอามาเอามาอีกก็ได้เอามาอีกก็ได้
ตัวแข่งก็มีเจ้าอยากใช้จนแก๊กได้ให้เราก็ได้แต่
อ่าตัวมีตัวแข็งบ่เพื่อให้เพิ่นกินเย็นเลยหั่นนะเนาะ
โดย
อ่าเพราะว่าตอนนี้อากาศกำลังร้อนพี่น้องเอ้ย
อากาศร้อนเนาะต้องการความเย็น
พอดี ต้องการความเย็นเนาะ
โดย
ก็เป็นน้ำจิตน้ำใจของบ่าวบุญเองพี่น้องเอ้ยที่ว่าเห็นทางชาวบ้านเนาะเพิ่นได้รวมแรงรวมใจกันเนาะเททางคอนกรีตสิบ่ได้มีขี้ฝุ่นขี้ไงเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าสิฮอดไสส่ำใดก็ไปลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ยถ้าจะให้แล้วเบิดจนฮอดทางแง่เนี่ยคือสิอ่า
โดย โดนอยู่เนาะ
โดนอยู่บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าใช้งบประมาณอย่างหลวงหลายมหาศาลแน่นอน
โดย โดย
เนาะอาจจะเอาซ้ำ
ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ
เนาะเดี๋ยวสิไปถามทางในบ้านเพิ่นอีกเทื่อนึงว่าเป็นอะไรแน่เนาะอ่าโอเคเดี๋ยวรอคนแป๊บนึงเนาะ
โดย โดย
เลย
โอ้โอ้ชนรถเพิ่น
<laughs> มาพี่น้องเอ้ยเบิด
อ๋อแข็งตัวนี้
แข็งตัวนี้เนาะพร้อมมาแห่นได้เลยนี่
โดย โดยบัดนี้นี่ได้เจ้าเฮ็ดให้เพิ่นเฮ็ดเวียกซะ
แม่นบ่เพื่อจะเพื่อ
อ้าวยืนแหนอยู่หั่นเด้
เพื่อจะกินเบิดบ่โอ้ยพี่น้องเอ้ย
โดยเพื่อสิกินหมดเด้เนาะ
เอาซะ
พอดีให้ตัวลุ่มมันแข็งน้ำแน่
ฮะ
โดยพอดีเพื่อตั้วทั้งลมเย็นเนาะ
โอ ย ดี
เอ๋อยังโคใบทั้งหมด
พอบ่อืม
ไหนมาได้บ่ยัง
รอลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย
อ่าสามแพ็คพี่น้องเนาะสามสี่แพ็คที่เต็มแล้วแกะบ่ได้
สิฮอดส่ำใด บ่เพิ่นสิเทออกฮอดทางหน้าทางเลยบ่
ความหมายก็สิเอาไปของพุ่นแล้วหากจักว่ามันสิเบิดนั่นสิฮอดส่ำใดเบิ่งทุนเนาะนี่แหล้ว
อ๋ออันนี้เฮ็ดตาม
เออเฮ็ดเฮ็ดตามทุนไปซะก่อน
ทุนเฮาเนาะ อืม
เลยความหมายก็อยากให้มันฮอดหน้าทางพุ่นแหล้วมันหักทุนบ้านเฮานี่คือสิบ่ฮอด
อืม อ๋อโดยโดยโดย
สิฮอดประมาณนั้นคันนั้นก็ประมาณวิทย์บ้านนี่แหละ
อืมที่เฮ็ดขั้นตอนแรกเนี่ยทุนนี่ของชาวบ้านบ่ตอนที่เฮาเฮ็ดนี่
ทำสิได้ อืม
หรือว่าจาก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 วัดมาบ่
ทุน ทุนจากวัดแน่กับทุนของชาวบ้านแน่
อ๋อรวมกันเนาะ
รวมกันแต่ว่าของชาวบ้านนี่ก็ยังบ่หลายปานใดเพราะว่าเฮาจ้างรถเกรดแล้วเทื่อนึงนะ
โดยอื
เงินอยู่ตกอยู่ห้าสิบล้านแล้วก็เฮามา
ม โดย
เฮ็ดอันรถเกรดนี่ก็สามสิบกว่าล้านแหละ
อืมโดยโดยแต่ขั้นตอนแรกเนี่ยเอาตามทุนที่เรามีตอนนี้เนาะ
เออ อืมเอาตามทุนไปก่อน
เบิดได้ส่ำใดเอาส่ำนั้นเนาะ
แม่น
เทื่อละปีเทื่อเล็กน้อยๆไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืมเฮ็ดไปเทื่อละน้อยได้ทุนแล้วก็ประกอบนำ
อ่า โดย
เฮ็ดไปเรื่อยๆนะ
แม่นแม่นแม่นเนาะ
อืม
<laughs> ทุกปีเนาะเฮ็ด
อืมเฮ็ดเฮ็ดไปทุกปีแล้ว
โดยเก็บระดมกันทุกปีพี่น้องเอ้ยเบิ่งตัวจริงนำกัน
เบิ่งตัวจริง ดมระดมทุนประชาชนไปนำนั่นแหละ
โดยแต่ตอนนี้เอาเอามาจากวัดก่อนเนาะ
อืมเอาถึงมาจากวัด
ว่าถ้าว่าฮอดเส้นทางทางเข้าบ้านนี่พี่น้อง
อืม
ประมาณสี่กิโลผมจักบ่
ห้า
ห้าโลเนาะ
ห้าโล
ห้ากิโลพี่น้องเอ้ยป๊าดหมายว่างบมหาศาลเลย
กิโล แต่ว่า การอยู่แถวตามธรรมบ้านเฮานี่ก็สิบ่มันบ่ทางบ่กว้างปานใดมันก็สิบ่เปลืองปานใด
อืมโดยโดยโดย
เออออกไปนอกนี่ก็สิกว้างแน่ละทางก็ได้เพราะว่ามันมันทางมันกว้าง
แม่นแล้วเนาะ แม่น
ตัวนี้นี่มันประมาณอยู่หกหาเจ็ดเมตร
อืมผู้ยังบ่ได้ก็ให้มันวิดหม้องบ้านเฮาหม้องใครแน่เนาะขี้ฝุ่นแบบว่าเข้าเรือนอ่า
เออเออ วิดอยู่ คาดว่าสิให้มันวิดบ้านอยู่จักเฮ็ดได้แล้วพังเบิ่งตัวจริง
ชาวบ้านน่ะ <laughs> เนาะฟังเบิ่งตัวจริงเนาะ
เออเออ
โดยโดย
ยังบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อจักมันสิเปลืองส่ำใด
อ่า เนาะ
ลองเบิ่งอิหยังก็แพงนะเดี๋ยวนี้นะก็มันนี่
อื มโดยโดยโดยเขารู้บ่ส่ำเราซื้อดินแห่หยังปูนมาส่ำนี้เบิดไปเท่าใดเนาะ
สิมั่งก็แพง ปูนนี่ ช่องโตนนี่ ยี่สิบแปดล้านหกแสน
อ๋อ
รถเดียวเขามาจากโรงงานบ่มีราคาส่งบนราคาส่งเลย
อ๋อมา
ส่งตรงจากโรงงานเลย
มาจากโรงงานเลย
เออแห่ชายนี่ แห่กับชายนี่สองรถนี่ร่วมกันสี่ล้าน
อืม อ๋อ
สี่ล้านแล้วก็เพิ่นก็สั่งดินแดงมาเติมอีก
โดยโดย อืม
ดินแดงนี่คือว่ารถหนึ่งเท่าใดสามแสน
โดยโดยโดย
สามสามแสนเท่าใดแหละลืมเลย
อืม โดยโดยโดยเดี๋ยว
อืมอืมอืมมีเท่านั้นแหละ
โอเคได้จังเดี๋ยวไปโอ้ร่วมกับนายบ้านเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยดีมุกดีใจได้เห็นแบบว่าพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านเฮาเนาะรวมแรงรวมใจกันพี่น้องเอ้ยผู้เนาะ
เออ อืม
จุกเกียกจุกเกียกอยู่
มีความสามัคคีอยู่น่ะ
มีความสามัคคีอยู่เนาะเพราะว่าไผก็อยากได้พี่น้องเอ้ยบ่ว่าหยังเนาะ
เออไผก็อยากได้หลายคนอยู่
ขี้ฝุ่นพี่น้องเอ้ย
<laughs>
<laughs> หาน้อยค่อยขี้ฝุ่นแน่นี่ก็ได้พี่น้องเนาะ
ขี้ฝุ่นแน่แล้วก็ขี้ตมแน่หน้าหน้าแล้งใครแน่เนาะหน้าฝนนี่มันก็สิ
แม่นโอ้แม่นยามแล้งหน้าฝนนี่ไว้เว้า
คือเว้าหั่นแหละ
โดย
ไปมาลำบากแน่ยาม
โดยโดยโอเคจ้ะมาจ้ะขอเครือขอแห้งแน่จ้ะเนาะสิเอาน้ำไปแจกเพิ่นก่อนจ้ะพี่น้องเอ้ยอึ๊บอ่ามาเอาขึ้นนี่เลยก็ได้
มันต้องได้เอาสองเที่ยวแล้วเนาะ
โดย อึ๊บ อ่า ตอนนี้ก็ได้เนาะดีแล้ว
แต่ก่อนก็มีว่ายกเอาบ่ ยกผู้ใดยกผู้ใดยกบ่
เออไปจ้ะเนาะ อ่า
เจ้าอยู่ได้บ่เจ้าก็ให้
อ่ะ มาขอโยกก็ได้จะเอาตัวนั้นก็ได้นี่เด้อ
ไปบ่
ได้อยู่
เดี๋ยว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 
โอ้
ไหลลงแน่เลยบ่ได้บ่ได้
บ่ได้แล้วบ่บ่สิยกช่วยนะ
ฮะเอาจ้ะโอ้
ตรงนี้น้ำหัวบ่ได้ทางนี้น่ะเจ้าไปเอาทางนี้หัวทางนี้
บ่บ่เป็นบ่เป็นหยังอันนั้นน้ำฮู้แล้วก็ระบายลงออกไหน
เนาะ เออ
อย่าว่าน้ำเย็นวะ
คันบ่ฮู้
สิฮอดเพิ่นอยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปไปไป ย่านเลยบ่ฮอดเพิ่นเท่านั้นแล้วพี่น้องเอ้ย เอานี่ก็เป็นน้ำจิตน้ำใจของบ่าวบุญเองพี่น้องเอ้ยที่ว่าเห็นสังชาวบ้านเนาะเพิ่นแต่ละจุมาซอยกันเอาน้ำเอาในให้เพิ่นส่งเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ต่ำเป็นต่ำอยู่โอ้ย
สีเจ็บคอซึ่งของเจ้า
ฮะ จังว่าเด้อคือว่าชี้เครื่องอยู่นี่พี่น้องเอ้ย มาเติมน้ำเติมในก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ปาโธ่ คือสิแม่นสองจุได้อมื้อนี้เนาะ
สองหน่วย
ฮะ
สองหน่วย
สองหน่วยป่ะ
สอง
โอ้ พี่พี่พี่น้องเอ้ย ปาโธ่ ร่างผมเพียกเพียกอยู่เนาะ อ่า อืม ทางเทิงกันเนาะ ฮึบ
อวยทั้งน้ำลงอวยทั้งน้ำลงพุ่น
โอเค เลยอ่าโธ่
เอาที่น้ำไหลออกไป
อืม เอาพี่น้องเอ้ย นี่เนาะก็ได้มีน้ำเย็นๆให้เพิ่นกินแน่พี่น้องเอ้ย อ่าโอ้ กำลังร่วมแรงร่วมใจกันอยู่เนาะ เดี๋ยวไปไปเบิ่งทางนั้นก่อนบัดนี้เนาะ โดยโดย
ทุ่งหน่อยบ่
มันขึ้นบ่ได้ดอก
อ่าโธ่พี่น้องเอ้ย พี่เนาะ กำลังอยู่ ทางในบ้านเรากำลังยืนคุ้มอยู่พี่น้องเอ้ย อ๋อเป็นเฮ็ดเล็กไอ้การคักแน่เนาะ อืม <laughs>
เพราะว่า เล็กกันนี่นะบ่ได้ง่ายขึ้นบ่บ่ได้ง่ายเฮ็ดชีบ่บัดพอ
ทางในบ้านครับพี่น้องเอ้ย
นี่นะผู้นั่นนะมาเก็บดินห้องห้องห้องนี่
อ่า
ห้องให้มันขึ้นเทิงเลยเด้
เอ๊ะ
เก็บเอาดินอันนี้นี่แหละมาห้องเพื่อว่าอยากให้มัน
ดินที่นี่บ่
อยากให้เฮามันมั้นขึ้นครึ่ง
โอ บ่
ครึ่งกับเฮาเทเด้ มันจังสิอยู่
อ๋อ โดยโดยโดย
เนาะ
อ่าสบายดีทางในบ้านเด้อเนาะ
เออ เจ้าเจ้าเจ้าเอาสบายดีสบายดี
เพิ่นกำลังคุมงานอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
อ่า
มาคุมงานเพื่ออยากได้
พอดีลูกมื้อนี้ โดยพอดีลูกมื้อนี้เอาน้ำมาประกอบส่วนให้ชาวบ้านเพิ่นกินน้ำแน่เด้อแล้วก็เอาดีโดเนาะพี่น้องเอ้ย
เออ เจ้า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 เออกะสิ
โดย
มอบทั้งวิชาการเป็นเนียงกะสิ อันนั้นเนี่ยเนาะ
โดยโดยโดย
เออเพื่อว่าเฮ็ด เบิดพ่อแม่ประชาชนเฮานี่แหละ
อืม โดย
เออพร้อมเพรียงกันเพื่อความอยากได้
อืม โดยโดยโดยอันนี้เริ่มต้นตั้งแต่หน้าวัดไปก่อนเนาะ
เออ เออ เริ่มต้นแต่หน้าวัด
อ
เออื
มโดยโดยโอ้พี่น้องเอ้ยแต่แต่ละหน่วยแต่ละจุเนาะ
เออท่อคำต่อเออแม่นละ
อืมโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยอ่า
ยังว่าสิ โทรบอกนั่นรถ
อืม
วนอยู่นี่ยังบ่ได้โทรบอกหัวหน้าใหญ่เพิ่นซ้ำเพิ่นมากำลังเริ่มต้นนะ
เนาะ อ๋อ โดยโดยโดย <laughs>
เออคำว่าลูกนั่นก็โทรประสานเพิ่นน่ะเด้อ
โดยโดยได้ได้อ่าเพราะว่าลูกได้ส่งในกลุ่มแล้วว่าอ่ากำลัง
เออ เออส่งแล้วบ่
อ่าในบ้านเพิ่นกำลัง
เออ
อ่าเททางเด้อว่าซั่นเนาะ
เออกำลังรุ่นกำลังจบอันนั้นน่ะบ่พอสิได้
เดี๋ยวมัน อ่า โดย
ประสานหา
โดยโดยโดยเดี๋ยวจะบอก
นั่นเนาะ ครอบคลุมเพื่อจะครอบคลุมพ่อแม่ประชาชนจุละหน่วยเออ
เนาะก็คือทีมงานเฮาได้เว้าไว้พี่น้องเอ้ยว่าทางทางบ้านเฮาโคกใหญ่นี่จะได้เทคอนกรีตเนาะ
เจ้า แม่น
ก็ได้เว้าไว้เกริ่นไว้แล้วกับเบาเตียงทองเนาะมันว่า
เออ
ผู้ใดสิได้จักต้นต่อปูนต้นหนึ่งเนาะ
เออ
อ่า
เออบ่
ยังกระเต็กบาท
<laughs> เบิดแล้วบ่
บ่เตียงเพิ่นว่าแล้วเพิ่นว่าสิบโตนเด้อเพิ่นว่า
สิบต้นบ่ โอ
เออ้
โดยโดยโดยมาบุญจะได้จักต้นเด้บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ เออจังว่าแต่ละอันนั้นก็
<laughs> จักต้นหนึ่งเท่าใดเด้อเนาะ
โตนหนึ่งล้านล้านหนึ่งแสนปลายนะสั่งมาแต่บริษัทมันเลย
แมว
ลุงเฮ็ดแบบนี้บ่
แมวนิ้วเจ้าเจ้าจักต้น
เออ
ต้นหนึ่งล้านหกคนว่ะ
บ่ล้านล้านเอ็ด
ล้านเอ็ดบ่
ล้านเอ็ดปลายล้านสองนะว่าซั่นซะ
ต้นหนึ่งล้านสอง
เออยังยังยังน้อยหนึ่งบ่ฮอดล้านสองล้านเอ็ดปลายคำเอาซื้ออยู่นี่มันสิโตหนึ่งมันสิตกอยู่
อืม
มันสิกลัวได้เนาะของสอบหนึ่งสามสิบห้าสามสิบหกแหละ
อันนี้ส่งอันนี้ อันนี้สร้างมาจากบริษัทเลยเนาะ
เออสั่งมาแต่บริษัทเลยเพิ่นเอามาให้มีแต่เป่า
อ๋อ มีแต่ว่าบอกทางในบ้านเพิ่นว่าผู้ใดจะได้จักโตนล่ะบอกเพิ่นเนาะ
โตนหนึ่งมีแต่ลาดปลายหน่อยหนึ่ง เออ เออผู้ใด มีจักโตนผู้นั้นจักโตนผู้นี้โตนแหละเพิ่นสิลงในให้ทั้งเงินวิชาการเฮาทั้งเออ
วิชาการเพิ่นจดไว้ เนาะ
เออทั้งวิชาการทั้ง
อืม
การเงินเฮา
โดย
จดแต้มแม่ครั้งแน่เนาะ
โดยโดยโดย
เออ
โอเคสาพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออนั่นนั่นเอา
เมื่อหาขายข้าวบ่เฒ่าไม่เฒ่าก่อนสักข่อย
เจ้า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 เอออ่าอ่าโชคดีโชคดีอ่าอยู่ดีไหมเออ
<laughs> โดยอยู่ดีไม่แห้งเลยพอเด้อเนาะโอ้ยเข้มแข็งเข้มแข็งเนาะพี่น้องเอ้ย
เออโอ้ เออดีใจดีใจ
โดยโดยโดย
นี่ผู้อัน
เนาะ
สนับสนุนเนาะเอออันนี้จังแม่นว่า
โดย ฟังเบิ้งพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออความ
อ่าทีมงานเฮา
อันนี้เราเพิ่นว่ามีความพัฒนาเนาะ
โดย
เออไอ้กัน ช่วยกันซึ่งกันและกันบ่ได้ช่วยทั้งด้านเนื้อให้ก็ช่วยทั้งด้านจิตใจ
แม่นซอยกันผู้ละเล็กผู้ละน้อย โดย
เออ
<laughs>
เออ
อืมแม่นๆพี่น้องเอ้ยโอ้โหอันนี้แบ่งเป็นจุเนาะพอเนาะ
เออเอามือหนึ่งสองหน่วยเด้
มือหนึ่งสองหน่วยเนาะ
เออมื้อนี้มื้อแรกนี่ถือว่าเบิดการนำเนี่ยทุกแขนงการแม่นว่าได้เอามาก่อน
โดย
เออเอามาเพื่อว่าจัดแจงบัดนี้แต่ละมื้อเลยสิแต่งแขนงการละ
อืม
สองคนบ่หรือสามคนเนาะ
โดย
สมมติว่าคณะปกครอง
โดย
สอง เออปกสปกสผู้ละสอง
โดย
มาบวกใส่กับหัวนั้นมาบวกใส่กับลูกหน่วย
โดย
หน่วยหนึ่งมีอยู่สิบหกสิบเจ็ดหลังคามันก็บวกเป็นสามสิบปลาย
อืม โดย
สี่สิบห้าสิบคนมือหนึ่ง นะ
โดยอันนี้ก็เฮาเฮ็ดไปนี่ตามงบประมาณเนาะ
เออ เออตามงบประมาณ
เอางบงบประมาณเบิดใช้จุดหยุดอยู่หั่นเนาะ
ทำได้เออ เอองบประมาณทั้งเบิดที่ใส่จุดอยู่หัน
โดยแต่ละปีก็ได้เล็กแต่น้อย
ทำงบประมาณเฮาเบิดก็จนฮอดเท่าฝนตกพุ่นละจังยา
<laughs> โดย
ฮอดยามฝน
อ่าโอ้เพิ่นเทก็สูงเติบเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
เนาะ อย่างนั้น เออสิบห้าเซน
สิบห้าเซนเนาะตามเลขเพิ่นเนาะ
เออ
อืมโอ้ดีมุกดีใจเว้ยพี่น้องเอ้ยสิบ่ได้
เจ้า
อ่า ขี้ฝุ่นบ่ง่ายบ่ง่องล่ะบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
<laughs>
แต่สิบ่ง่ายแล้วจังว่าอดพยายาม
เนาะ อดพยายามเอาพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ละเล็กผู้ละน้อย
ในใดก็อย่าเฮา
อืม
ปีแรกแหกมานก็ให้มันบ่ได้แท้ก็ให้มันได้ทำได้ก็เอานะว่าซั่นซะเออ
เนาะ เนาะ ตามงบประมาณพี่น้องเอ้ย
เออ
ฟังเบิ่งรอลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ยว่า
เฮาบ่ทันว่าว่า
ทีมงานสายบุญทีมงานบ่เตียงเนาะ
เออ
ว่า ผู้ใดเนี่ยสิได้จักกระสอบจักจักโตนเนาะมาลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ยแต่บุญนี่เมื่อขายข้าวก่อนได้สำได้จะเอาสำนั้นเนาะ
เออ เออ
<laughs> แต่ว่าสิให้อยู่เนาะอ่าเรื่องปูนนี่สิบุญสิให้อยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าจักโตนเนาะ
เออ เออ
อ่าไปเบิ่ง
คือเบา คือเบาถาวรเบาอันอันนั้น ถาวรคำเพิ่นก็เพิ่นว่าเออผู้เฒ่าเอ้ยเฮาสิให้ดอกโตนึงว่า
อ๋อโดย
หากแต่เฮายังบ่ได้เฮ็ดแต่ก็เลยยังบ่ได้จดเพิ่นมาเสนอแม่นซื่อๆแต่แต่ก่อน
โดย
เออ
อ๋อโดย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 
แต่ยังบ่ทันได้
โอเคครับ
ว่าจดแต้มแม่นเด้ตะกี้ยังยันว่าบ่ทันได้เฮ็ดว่าได้ตกลงเฮ็ดแล้วถ้าว่าไปมาเสนอแล้วเนาะเฮาประกอบส่วนเท่านั้นเด้อ
โดย โดย
เออแล้วก็แม่นว่าสิได้วิชาการ จัดแต่งตั้งคักแน่เนาะจด
โดย
แต้มเพื่อให้มันมีอนุรักษ์
<laughs> โดยโดยแม่นแม่นพอแม่น
เออ
เอาจะได้ก็สู้ๆต่อไปนะพอเนาะเป็นกำลังใจพี่น้องให้เบิดสุขุสุคนเนาะ
อย่างนั้น เจ้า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 อ้าวโชคดีโชคดี อ่าเอาอยู่ดีแม่ง
อ่า โดยโดยโดย <laughs> เรือน้ำเด้อลูกก็มาให้อยู่พุ่นแหละโดยโดยโดย <laughs>
เข้มแข็งเข้มแข็งสู้สู้ เจ้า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 
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะก็ ทางในบ้านเพิ่นก็กำลัง เริ่มต้นมื้อนี้มื้อแรกแหกมานเนาะสิได้ส่ำใดเนาะส่วนอาบุญก็ อ่า
เออ
เอ่อเบิ่งตัวจริงก่อนเนาะว่าสิให้ทางเพิ่นได้จักต้นเนาะ ต้นหนึ่งจักสอบก็ซาวบ่
ซาวซาวบ่ซาวเนาะ
ซาวสอบ ต้นหนึ่งซาวสอบพี่น้องเอ้ยเนาะก็ตกอยู่ล้าน เจ็ดหรือล้านสองพี่น้องเมื่อกี้เนาะเพราะว่าเพิ่นสั่งมาจากบริษัทเลย เนาะบ่ได้สั่งจากห้างค้าถ้าว่าสั่งจากห้างค้านี่บ่บุญสั่งอยู่ตอนนั้นก็ล้านหกเนาะ อ่าที่สั่งไปให้น้องใบบุญนะพี่น้องเอ้ย ฟังเบิ่งปรึกษากับแม่น้องนิวก่อนว่าเพิ่นสิให้ ได้จักต้นเนาะทางเข้าบ้านเฮาเนาะเอาซ้ำเหือแฮงเฮามีพี่น้องเอ้ยเนาะซ้ำกำลังเฮามีกำลังกำลังทรัพย์เฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโดยโดยโดย อ่ะโอเคสาพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิได้อ่าซอยเวียกซอยงานเพิ่นก่อนบัดนี้เนาะพระบุญก็มาเฮ็ดคลิป อ่าดื่มน้ำ อ่าเอาน้ำมาน้ำดื่มมาให้เนาะ กับไอ้ชาวบ้านเพิ่นเนาะแต่ละหน่วยแต่ละจุ อ่ารวมแรงช่วยกันพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคสาเนาะคลิปนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อพบกันคลิปหน้าเนาะขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมและติดตาม อ่ามื้อนี้มาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งชาวบ้านโคกใหญ่เฮากำลังเทคอนกรีตเข้าบ้านพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคสาคลิปนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าพบกันใหม่ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเด้อ